แมนยูเมื่อคืนนี้ครับเอาอีกแล้วนะครับโอ้โหแพ้นะครับไม่ได้ไปต่อสำหรับบอล เอฟ เอ คัพครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหไล่ไม่ทันครับคาบ้านโดนทางด้านของไบรตันนะครับ มาจัดการนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับ เหลือแค่บอลลีกนะครับแมนยูทำสถิติแข่งน้อยสุดในรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีของสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทำสถิติแข่งต่อฤดูกาลน้อยที่สุดแล้วครับในรอบสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ด ปีของสโมสรด้วยจำนวน สี่สิบ นัดหลังแพ้ไบรตันคาบ้าน สองหนึ่ง ตกรอบ เอฟ เอ ครับเป็นที่เรียบร้อย เกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแมนยูครับโดนนกนางนวลไบรตันนำห่างสองสกอร์ถึงแม้เซสโก้เนี่ยยิงตีไข่แตกแต่เป็นเพียงประตูปลอบใจ เมื่อต้นฤดูกาลครับแมนยูเสมอกับกริมสบี้ทาวน์ระดับลีกทูเนี่ย สองสอง ก่อนแพ้จุดโทษไป สิบเอ็ดต่อสิบสอง นะครับตกรอบคาราบาวครับอีกหนึ่งรายการไปก่อนแล้ว แล้วผลงานท่านล่าสุดนี่แหละครับทำให้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่แมนยูครับยุติเส้นทางตั้งแต่รอบแรกที่ลงแข่งทั้งสองรายการบอลถ้วยในประเทศ เมื่อรวมเกมลีกอีก สามสิบแปด นัดฤดูกาลนี้แมนยูที่ไม่ได้เข้าไปร่วมเล่นบอลยุโรปเนี่ยมีโปรแกรมแข่งทั้งหมด สี่สิบ นัดน้อยสุดในรอบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของสโมสรปัจจุบันพรีเมียร์ลีกผ่านไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดโดยทีมภายใต้กุนซือชั่วคราวอย่างเดเรนเฟลเชอร์เนี่ยรั้งอันดับเจ็ดห่าง top four เนี่ยสามคะแนนสัปดาห์หน้าเปิดบ้านรับมือแมนซิตี้อริร่วมเมืองนะครับอื้อหือ โอ้โห นะฮะถือว่าตอนนี้สถิติกลายเป็นว่า ตกต่ำไปเลยนะครับ เดียโกดาโลครับเสียดายแมนยูกำลังคึกไม่น่าจะมาโดนแดงนะครับ เดียโกดาโลครับยอมรับแบบผิดหวังแบบจริงๆอ่ะว่าแมนยูเป็นฝ่ายคุมเกมแล้วก็สร้างโอกาสมากพอที่จะเอาชนะไบรตันได้ แต่กลายเป็นว่าผิดหวังนะครับอย่างไรก็ตามความไม่แพ้แบบน่าผิดหวังนี่ครับส่งผลให้แมนยูต้องกระเด็นตกรอบ เอฟ เอ คัพไปเรียบร้อยไม่ถึงสัปดาห์หลังจากอโมริมแยกทางกับสโมสร หลังเกมครับดาโลก็ยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบากของแมนยูนะครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า มันยากจริงๆนะช่วงเวลาแบบนี้เราต้องหาทางแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดต้องปรับตัวแล้วก็เดินหน้าต่อไป อ่า นะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับ พอ ดาโลเองครับมีโอกาสทองนะในเกมนี้ตั้งแต่นาทีแรกๆของเกมที่จะพาแมนยูออกนำแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้และเขามองว่าทีมสร้างโอกาสได้มากพอที่จะคว้าชัยชนะเขาบอกว่า แต่ใบแดงเนี่ยมันทำให้เราเสียเปรียบทั้งที่ช่วงท้ายเกมเรากดดันไบรตันอยู่ตลอดโดยรวมแล้วผิดหวังมากเพราะเราต้องการเข้ารอบทุกคนเนี่ยพยายามหาพื้นที่แล้วก็สร้างโอกาสผมรู้สึกว่าเราสมควรเป็นฝ่ายชนะด้วยซ้ำ เมื่อดูถามถึงความรู้สึกที่แมนยูเล่นดีพอจะชนะแต่ทุกครั้งที่คู่แข่งมีโอกาสก็กลับกลายเป็นประตูดาโลบอกว่าใช่นั่นคือสิ่งที่เราต้องกลับไปทบทวนตอนนี้เหมือนทุกอย่างจังหวะบุกของคู่แข่งกลายเป็นภัยกับเรามากเราเสียโอกาส เราเสียโอกาสยิงตรงกรอบน้อยลงนะแต่กลับเสียอย่างน้อยหนึ่งประตูแทบทุกเกมเราอันตรายในเกมรุกแต่ในเกมรับผมคิดว่าเรายังต้องมีความเร่งด่วนและก็ความดุดันมากกว่านี้ในฐานะทีม หลังจากนี้ครับโฟกัสของดาโลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมจะหันไปที่ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซึ่งแมนยูหวังจะเรียกฟอร์มกลับมาในการเจอกับแมนซิตี้นะครับ เป็นอะไรที่โดนเจือดเลยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ